โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ทำรีวิวฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่เอาไว้ฟาร์ม candy หรือเอาไว้ที่แลกของนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเปิดตัวรันมาก่อนครับ เปิดตัวรันมาก่อนนะ เราก็ไปเอา สคริปต์มาก่อนนะครับ ในช่องบัตรคอมเมนต์นะครับ ในมันจะเด้งมาให้เรานะครับ แล้วก็ เปิดตัวเกมได้เลยครับ เดี๋ยวขอปิดก่อน สำหรับคนที่เข้าครั้งแรกก็ปิดไปก่อนฮะ กด เข้าเซิร์ฟเลยครับ รอสักครู่นะฮะ รอสักครู่นะครับ รอก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิว ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วน คนที่สอบถามในดิสว่าโปล่าใช้ได้หรือยังนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งใช้นะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงโดนแบนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้รอทางค่ายอัปเดตนะครับ หรือว่ารอประกาศต่างๆนะครับ เพื่อความชัวร์ในอยู่ใน Discord นะครับ รอประกาศต่างๆ หรือสอบถามดีๆได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีคนบอกนะ รอสักครู่นะฮะ เน็ตช้าฮะ เดี๋ยวจะมีคนถามไป รอสักครู่นะฮะ เน็ตช้าเท อันนี้ก็คุยสนุกกันตามภาษานะครับ ไม่มีการโปรโมตต่างๆนะครับ ค่าย เราจะไม่มีการเหยียดอะไรต่างๆสำหรับค่ายทุกค่ายนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถบังคับเขาได้นะ แต่เราก็พยายามทำตามกฎกันนะครับ ใครที่สนใจที่ซื้อสคริปต์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน Discord นะครับว่า ต้องซื้อยังไงนะครับ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวผมจะ โอเค เข้ามาแล้ว แล้วก็เราเปิดที่มาสกิลครับเรากด เนี่ยครับ น่าจะเป็นคำว่า attack ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะ ให้เรากด attack ก่อนนะครับ แล้วก็กด execute นะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ กดไปเลยครับ แล้วรอครับ นี่มันจะค้างไปสักพักนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะค้างไปพักสักพักนะครับ ถ้าเกิดคอมใครนั้นก็มีสิทธิ์ค้างเหมือนกันครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรากดเข้ามาตรง auto ครับ มันจะมีฟังก์ชันใหม่ครับ คือ ฟาร์มบอสนะครับ ฟาร์มบอสสำหรับตัวไหนครับ นี่ครับ ตรงปราสาทเลยครับ ตรงนี้เลยครับ มันจะมีบอส auto ฟาร์มบอสครับ แล้วก็ auto ฟาร์มโบ เนี่ยคล้ายๆ candy เอาไว้แลกของนะครับ นั่นแหละ เรากด เลือกของครับ ว่าเราจะเลือกอันไหน เรากด dragon เป็นหมัดนะครับ แล้วก็กด auto กดเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะฟาร์มให้เลยนะครับ มันไม่ได้รับภารกิจให้เรานะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดทางค่าย อันนี้น่าจะเป็นที่เน็ตนะครับ ถ้าเกิดตีไม่เข้านะครับ เดี๋ยวขอเช็ค ping ก่อนนะฮะ ว่า ping เท่าไหร่ ping 200นี่ครับ มันก็จะฟาร์มไปให้นะ นี่ครับ พอฟาร์มมันก็จะเด้งมาฟาร์มข้างล่างให้ด้วยนะ ตามนี้นะครับ ส่วนใครข้องใจอาจจะเพิ่งอัปเดตโปรมานะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งอัพโปรมาอาจจะมีบั๊กบ้างนะครับ ก็ รออัพเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ